Come on over if you wanna have a good time. No more playing round, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall to the call, 'cause they said so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเซลล์น้ำอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาพบกับ Spark ตู้ซิ่งนะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราทำอะไรไปบ้างนะฮะ ก็ตัวนี้จบครบเซตเลยครับ ฝาหน้าคาร์บอนนะครับ ล้อบรรทุกของเลนโซ่นะครับ ตู้สองเมตรสิบนะครับครับ มาในตัวล้อแม็กนะครับ แม็กตัวนี้จะเป็นขอบ สิบแปด นะครับ ใช้ยาง สองห้าห้า ห้าสิบทับสิบแปด นะครับ เป็นยางเรเดียนนะครับ สวยๆไปเลยนะครับ ล้อหลังของเรานะครับ ใช้ของเลนโซ่นะครับ ส่วนยางใช้ของมิชลินนะครับ ก็เป็นยางบรรทุกโดยตรงนะครับ ก็ใช้ยางเบอร์ สองห้าห้าทับเจ็ดห้าทับสิบห้า นะครับ ก็จะมีท่อซิ่งนะครับ เป็นของคุณต้อมท่อซิ่งนะครับนะบริการถึงที่นะครับ ส่วนข้างล่างนี้ครับจะเป็นแหนบนะข้างละห้าแผ่นนะครับ เสริมมาจากของเดิมนะครับ แล้วก็มีโช้คนะครับ ขนาดแกนโช้คอยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะครับ ตัวนี้บรรทุก สาม ตันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตู้กันนะครับ ตู้ตัวนี้เป็นตู้สองเมตรสิบนะครับ ก็คือเราจะปลูกพื้นไม้ให้นะครับ ทุกอย่างเนาะ แล้วเรามีรับประกันตู้ด้วยนะครับ ต่อไฟให้เรียบร้อยครับ ครับแล้วก็มาถึงฝากระโปรงนะครับ เป็นฝาคาร์บอนของอากานะนะครับ ตัวนี้เป็นทรง เอ็ม นะครับ ส่วนเรื่องการจดทะเบียนนะครับจดจากขนส่งถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เป็นรถบรรทุกตู้นะครับ แล้วก็เรื่องสีฝากระโปรงกับสีตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราทำจดสองสีให้เรียบร้อยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเอกสารต่างๆนะครับ ผมดำเนินการให้เสร็จสิ้นแน่นอนครับ สุดท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวผมฝากขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ของช่องชลบุรีอีซูซุเซลส์สาขาบ้านบึงด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ
Come on over if you wanna have a good time. No more playing round, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so.
Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine.